สำหรับต่อไปนี้ก็จะได้นำอามหาสติปัฏฐานนสูตรซึ่งเป็นหลักสูตรสำคัญที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนคับบรรดาท่านพุทธมรดิทมาสอนแทนกรรมฐานสี่สิหรือว่าวิสุทธิมรร ทั้งนี้ก็เพื่อจะได้เป็นการเปลื้องความสงสัยของมรนดานักปราชท้งไหลและมรรดาพโยคาวาจรท้งหลเมื่อมีคนหลายเคยคิดจุดเสมอว่าสำหรับวิสุทธิมรคไม่ใช่พุทธพจน์หมดมาลีที่องค์สมเด็จพระจินทร์สีสัมมาสมัมพุทธเจ้าทรงแนะนำเองเป็นเรื่องของพระพุทธโคสาจารย์ แต่ความจริงพระพุทธครูสา,ายใจก็เป็นอรหันตปฏิสัมมิทายานเมื่อท่านนำมาสอนแล้วก็ไม่ได้ผิดพระพุทธพจน์ดบทพระบาลีในตอนไหนเป็นแต่เพียงว่าท่านเป็นผู้รวบรวมเข้ามาเท่านั้นเพื่อป้องกันความแคลงใจจึงของวัตกรรมาฐานสิทธิ์ไว้ก่อน จะขอนำมหาสติปัฏฐานสูตรทั no ้งสี่สี no ่บัพที่จะประกายานุปัสสนามหาสติปัฏฐานหนึ่งเวทนานุปัสสนามหาสติปัฏฐานหนึ่งจิตตานุปัสสนามหาสติปัฏฐานหนึ่งและก็ธรรมานุปัสสนามหาสติปัฏฐานหนึ่งมาสอนกับท่านแนะนำการการมาสอนและคำว่าแนะนำของบรรดาท่านหลายโปรดรับทราบ จงอย่าคิดว่าคำสอนทั้งหมดนี้เป็นความรู้ของผมก็ถือว่าความรู้ที่นำมาแนะนำกันนี่เป็นความรู้ที่องค์ส,สมสเด็จตัวสมมาสมุทัยเจ้าสรงสอนไว้แล้วก็จงอย่าถือคณนะอย่าถือเพศอย่าถือสายว่าฉันเป็นครูศิษย์ข,ของคนนั้นเป็นฉันเป็นสายของคนนี้นี่มันเป็นเรื่องเขากิเีลด จะเป็นใครก็ช่างถ้าท่านสอนได้แล้วก็สอนอาว่ธรรมคำสอนสอนพองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาสอนถือว่าใช้ได้หมดแต่ก่อนนี้ท่านหลายจะศึกษาหรือปฏิบัติในข้อใดในกรรมฐานบทใดก็ตามขอเตือนวิว่าจรณะสิบห้าที่เป็นความประพฤติควรจะประพฤติในครบถ้วน แล้วก็ใครควรวญในบารมีสิทธิ์ให้เป็นปกติถ้ากำลังใจมันท้อถอยก็ใช้ิดีบาสีเข้าควบคุมถ้าเจารณะสิบห้าก็แออสิก็ดีบารมีสิบก็ดีอารมณ์จิตของท่านบกพร่องก็สแสดงว่าท่านทั้หลายจะต้องเป็นเหยื่อของอบายภูมิ เพราะว่ามีกําลังใจไม่ครบ้วนในฐานะที่เป็นสากยาบุตรพุทธาจีนนรสจะเรียกว่าเป็นปูชนิยบุคคลเพียงแค่มีเจรณะสิบห้าครบ้วนจำบารมีสิทธิ์ได้ก็ยังดีไม่พอยังจะต้องปฏิบัติสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นให้ได้ครบ้วนด้วยฉะนั้นขอท่านหลายก่นยอนจะหลับ เรืยว่าคำว่าตื่นใหม่ๆจงทบทวนเจรณะสิบหและบารมีสิประการว่าสิ่งใดในทั้งยี่สประการนี้เราบกพร่องบาง้างและก็ตรวจดูอิธิบาติสี่ว่าเราบกพร่องบ้างหรือเปล่าถ้าบกพร่องก็สแสดงว่าเราเป็นผู้ขาดทุนในวันนั้น แล้วก็ตั้งพยายามตั้งใจรวบรวมกำลังใจรักษาใจว่าคิดว่าจะรักษาสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหมดให้อยู่ครบคุณต่างกำลังใจของเราให้ได้อย่างนี้จึงจะชื่อว่าเป็นสาสตร์ขยบทธจินรสและเป็นการสงควรกับคำี่ใช้ว่านิพานสสะสติกริยายะเอตังกาสาวางังกะหิตวา ซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัดมาเพื่อทำให้แจ้งสิ่งปนิพานหรือกับคำที่ภาษาบุแนะนภาษาดีบุตแนะนำว่าเราบทเพื่อความดับไม่มีเชื้อนี่ต่อไปเราก็หาทางดับกิเลสดับมากไม่ได้เราก็ดับทีละน้อยค่อยๆดับ ถ้าเราค่อยๆดับแล้วก็ดับบ่อยๆจินเลตมันก็ดับหมดเป็นกันส่วนใดที่อัดับไปแล้วก็ให้ดับไปเลยอยไม่เกิดขึ้นมาใหม่ <c oughs> ตอนนี้ไปก็ยังขอเอากรรมฐานมหาเทปฐานในสูตรในกายานุปสนนาบทต้นที่เรียกว่านาปานัมบับมะกล่าวกับบรรดาทานทลายทางนี้เพื่อกันความเฝือ เพื่อกันความสงสัยขอบาลีมาในฟังก่อกนเพิ่งกล่าวในตอนนี้ว่าดูก่อนพิสุทังหลาย <c oughs> นี่เป็นสำนวนบาลีอาจจะฟังไม่เข้าใจชัดนักเื่อดูก่อนพิสุทังหลายพิสุย่อมพิจารณาหิ้งกายภายในกายเนียงเียงอยู่อย่างไรเล่าเป็นดูก่อนพิสุทังหลายพิส,พพรรพส,พสุในวัธะธรรมวินัยนี้ ไปสู่ป่ายก็ดีไปสู่คนไม้ก็ดีไปพร,ระไปสู่เรือนที่ว่างปล่าก็ดีนั่งคู่บาลังคือขัดสมาธิตั้งกายให้ตรงตำรงสติไว้เฉพาะหน้าคือมีสติอยู่เสมอย่อมมีสติและว่าย่อมมีสติหายใจเข้า ยอ่อมมีสติให้ใจออกเมื่อให้ใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าให้ใจเข้ายาวหรือเมื่อว่ามาให้ใจออกยาวก็รู้ชัดว่าให้ใจออกยาวให้ใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราให้ใจเข้าสั้นหรือให้ใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราให้ใจออกสั้น ย่อมสำเนิกเดียวนี้ว่าเราจะเป็นผู้กำหนดรู้ตลอดกองลมให้ใจทั้งปวงคือหายใจเข้าย่อมสำเนิกว่าเราจะเป็นผู้กำหนดรู้กองตลอดกองลมให้ใจทั้งปวงหายใจออกย่อมสำเนิกว่าเราจะระงับกายสังขารคือลมให้ใจเข้าลมหายใจออก คือลมอัศสะปัสสะที่เรียกว่าลมให้ใจเข้าก็หรือว่าให้ใจออกตัวเองย่อมสำเน็กว่าเราจะระงับกายสังขารให้ใจออกดูก่อนพิสุทธ์ทั้งหลายแม้อันนี้ฉันใดในแช่งกึงหรือว่าลูกมือก็ในแช่งกึงผู้ชาดเมื่อชักเชือกึงยาว ก็รู้ชัดว่าเวลานี้เราชักเชี่ยกึ่งยาวเมื่อชักเชี่ยกึ่งสั้นก็รู้ชัดว่าเวลานี้เราชักเชี่ยกึ่งสั้นดูก่อนวิสุทธังหลายอิสุก็ฉนั้นนั่นเหมืนกันเมื่อให้ใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเวลานี้เราให้ใจเข้ายาว เนื่อว่าให้ใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเวลานี้เราให้ใจออกยาวเมื่อให้ใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราให้ใจเข้าสั้นหรือเมื่อให้ใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราให้ใจออกสั้นย่องสำเน็กว่าเราจะเป็นผู้กำหนดรู้ตลอดกองล,ลมให้ใจเข้าปวงให้ใจเขา้า ย่อมสำเนกว่าเราจะเป็นผู้กำหนดรู้ตลอดกองลมให้ใจทั้งปวงให้ใจออกย่อมสำเนกว่าเราจะระงับกายสังขารให้ใจเข้าย่อมสำเนกว่าเราจะระงับกายสังขารให้ใจออกดังนี้พิสุย่อมพิจารณาหิงกายในกายเป็นไปภายในบ้าง ย่อมพิจารณาห้นกายในกายเป็นไปในภายนอกบ้างย่อมพิจารณาห้นกายในกายทั้งภายในและภายนอกบ้างย่อมพิจารณาห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้างย่อมพิจารณาห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้างย่อมพิจารณาธรรมดาคือความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมไปในกายบ้าง ก็หรือสติว่ากายนี้มีอยู่ข้าวไว้ตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอแต่เพียงสาตว่าเป็นที่รู้แต่เพียงสาตว่าเป็นที่อาศัยละลึกเธอย่อมไม่ติดอยู่ย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกนี้ทั้งหมดดูก่อนพิสุทันหลายพิสุย่อมพิจารณาหิ้งกายในกายเนืองเนืองอย่างนี้ นี่สำหรับในในอาณาปานาบับคือการกำหน,นดรู้ลมงให้ใจเข้าออกตามที่เอาพระบาลีข็งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาไหว้ท่านฟังทางนี้ก็เพื่อกันบคุคคลทั้งหลายที่จะมาโมไม่บอกว่าเรื่องกมหาคติปัฏฐานนูาสวกองนี้เนะี่ยผมไม่คนตั้งคนเอง ความจริงเรื่องอย่างนี้นะผมตั้งไม่ได้แต่ผมตั้งคันเองสร้างคันเองได้ผมก็เป็นพระพุทธเจ้าได้ถ้าผมเป็นพระพุทธเจ้าได้ผมก็ไม่มานั่งอยู่เวลานี้ให้มันลำบากผมก็ไปนิพพานและสบายถ้าได้ความจริงความรู้ทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่ความรู้ของผมขอท่านหลายได้โปรดทราบว่าเป็นความรู้ของพระพุทธเจ้า นี่สำหรับแนนาปานุสติแนานาปานาบักในกายในกายานุปัสสนามหาปฏิปธานี้ถ้าฟังกันดูให้ดีแล้วพระพุทธเจ้าจะสอนทั้งสมถะและวิปัสนาเข้าใจไว้ด้วยนะในความจริงอนนาปานาบักนี่เป็นของสำคัญมาก เป็นการส่งอารมณ์ป้องกันความฟุ้งๆส้างของจิตถือใจความสันส้นๆพระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าเวลาที่เราให้ใจเขา้ารู้อยู่ว่าให้ใจเขา้ามีสติให้สติก็หมายความรู้อยู่ไม่ลืมเวลาให้ใจออกก็ร,รู้อยู่ว่าให้ใจออก เวลาให้ใจเข้ายาวหรือสั้นเวลาให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่นื่องบอกว่าเราจะเป็นผู้มีสติรู้กองลมให้ใจเข้าให้ใจออกทั้งหมดหมายความว่าลมที่ให้ใจเข้ายาวเท่าไรเรารู้หรือว่าสั้นเท่าไรเราก็รู้ให้ใจออกยาวหรือสั้นเท่าไรเราก็รู้ เป็นอนวุวให้ทรงกำหนดเอาจิตเข้าไปจับลมหายใจเข้าหายใจออกไว้ให้เป็นปกติเมื่อเราสามารถทรงอารมณ์รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกได้เป็นปกติก็ชีอว่าจิตเร,ราทรงสมาธิแต่ว่าท่านหลายเรื่องอนาปานุสติกรรมาฐานเป็นการป้องกันอาร,รอมณ์ฟ้องไส้ของจิต ถ้าเราพูดกันก็เห็นว่าจะเป็นของไม่ยาก <c oughs> แต่เวลาที่ปฏิบัติจริงๆก็ไม่ยากแต่ว่ามันไม่ง่ายทั้งนี้พราอะไรเพราว่าจิตของเรามีสภาพครบกว่าข้ออารมณ์ที่ฟุ้งซ่านมาิ้นนานรับนับเป็นแสงๆกับแล้วไปส่าไข้สงไขกับ แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาตินี้ทั้งชาติเราปล่อยเวลาให้ร่วงเลยมาตั้งแต่วันเกิดถึงวันนี้กี่วันแล้วเราก็ไม่เคยควบคุมอารมณ์ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกเลยรวมความว่าเราไม่ยอมใช้สติสัมปชัญญะที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ ลมหายใจเข้าหายใจออกที่เรามีกันอยู่เป็นปกติถ้าขาดเมื่อไรมันก็ตายเมื่อนั้นไม่ต้องถี่ว่าเป็นการเว้นสักวันสองวันเ้วจะเว้นเช่นช่วงขนาดหนึ่งมันก็ไม่มีเป็นอนะันลมหายใจเข้าหายใจออกที่มีอยู่กับร่างกายของเราอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าว่าเราไม่เคยสนใจ ทางนี้ก็เพราะว่าเราเป็นคนมีสติหยาบมีอารมณ์หยาบไม่สนใจัร็รมหาให้ใจเขาออกซึ่งมีความสำคัญน่องสำเร็จพระททสนานทศส่งทานทยังแนะนำใหม่ให้ใช้อารมณ์ให้มันดีขึ้นบางท,ทีท่านอัาไหลจะไม่คิดว่าก็มันให้ใจเขามันอยู่แล้วจะไปรู้มันทำไม นี่เรารู้เพื่อเป็นการทรงสติสัมปชัญญะให้มันดีทุกคนใดถ้ามีสติสัมปชัญญะสมรายการหรือว่ามีสติสมบูรณ์แบบคนนันงทุรี่ยงกว่าพาระอรหันตนี่พระพุทธเจ้าที่สอนให้เรากำหนดรู้ลมหายใจเขาออกเพื่อสติจับอยู่ว่าเวลานี้เราให้ใจเขา้า เวลานี้เราให้ใจออกเราให้ใจเข้ายาวหรือสัน้นเราใใจออกยาวหรือสัน้นก็เพื่อเราฝึกการทรงสติให้สมบูรณ์นั่นเองเพื่อความเป็นพระอรหันต์นี่ความสําคัญในเวลาฝึกมันมีอยู่ว่าเวลาทําจริงจริงนาด้านาปาลุสติกมามฐานนี่เป็นของหนัก อ้าเมาเองก็รับรองว่านักแต่ดูว่าถ้าเราไม่ทิ้งวิรยะอุตสาหะก็เห็นว่าไม่หนักเหมือนกันวิธีที่เราจะทำเราจะบังคับจิตให้มันทรงอารมณ์เปสมาธิรู้ลมเข้าลมออกตลอดเวลานะั้นมันไม่ได้เราก็ต้องใช้วิธีผ่อนสั้นผ่อนยาว ยังตามที่องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงตรัสเหมือนกับเราฝึกมาพยศตามธรรมดาม้มาที่มีกำลังกล้ามีความดื้อถ้ามันไม่พยศเราก็บังคับมันได้ใช้มันได้สะดวกเวลาที่มันพยศขึ้นมาจริงๆ มันไม่เอาไหนบังคับมันไม่ได้กำลังมันก็ดีเราก็สู้มันไม่ได้นี่เรื่องอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตที่จะบังคับด้วยอานาปานุสติก็เช่นเดียวกันไม่กล่าวว่าในขณะใด,ดเมื่อพบอาการไปรยนดของอาาปานุสติเข้าคือสติไม่สามารถจะคุมอยท่านแนะนำไว้สองทีว่าถ้าไม่ไหวจริงๆให้พักซะก่อน นอนให้สบายเที่ยวให้สบายจิตใจมันจะคิดยังไงปล่อยมันไปตามอารมณ์อย่าฝืนถ้าไม่ไหวจะฝืนถ้าฝืนเป็นบ้าแน่แล้วจะมาโทษกันไม่ได้จะเป็นโรคประสาทแต่แนะนํากันมาแล้วว่าส่วนสุดสองอย่างที่เรียกว่าอาตาัตกิลมัฐานนโยกจงอย่ามีในคณะของเราถ้าใครโองเสียสติมีเป็นโรคประสาท วจเรียกรรมฐา,านผมจะไม่รับรองไม่รักษาไม่ยุ่งโดยเด็ดขาดพรเตือนแล้วไม่ปฏิบัติตามอยากจะบ้าก็เชิญบ้าไปจะไม่ยอมรักษาไม่ยอมเกี่ยวข้องแนะนำแล้วมันหนักมันไม่ไหวก็เลิกพักเรายังมีวันในเวลาเมื่อรงสบายก็มาเริ่มใหม่ เวลาเริ่มก็อย่าใช้เวลาให้มากนะจะเวลาในน้อยกะเอาชนะเป็นสำคัญคำว่าชนะก็หมายความใช้เวลาให้น้อยในช่วงระยะเวลาน่อยๆเราจะพยายามรู้ลมเข้าลมออกรู้ลมสัน้นลมยาวใช้เวลาให้สัน้นในเวลานั้นจะไม่ยอมให้จิตฟุ้งซ่านเด็ดขาดย้าทรงอยู่ตามอารมณ์ที่เราต้องการ ถ้าถ้ามันเป็นไปโดยสะดวกไปได้ก็บังคับมันนี่อย่างหนึง่งอีกอย่างหนึง่งพระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าถ้าบังคับไม่ได้จริงๆเหมือนก็มาประยุ์ก็กอดคอมันถือแท้ไว้ปล่อยมันวิ่งไปจับมังเหียนมันเ็าไว้ปล่อยให้มันวิ่งไปตามวธยาสัยมันวิ่งไปวิ่งไปพอหมดแรงไม่สามารถจะประยยชน์ได้แล้วก็บังคับให้เขาจุด ตามทางที่เราต้องการได้ครนี้มีประมาณชั้นใดไม่จิดสร้างก็เหมือนกันถ้าสร้างจริงๆเอาไว้ไม่ไหวก็คิดปล่อยมันอยากจะคิดอะไรก็เชิญคิดเคยฝึกมาแล้วเคยทดลองมาแล้วมีผลดีมากมันจะคิดจริงๆก็ไม่เกิน20สินาทีไม่เคยถทง่ พอมันเลิกคิดตอนนี้เราเริ่มจับลมใจเราออกมายะทรงเป็นชานดิ่ง,งมีอารมณ์สงบสงัดนานยังตั้งครึ่ชงชั่วโมงค่อนชอั่วโมงแล้วถึงหนึ่งชั่วโมงสอง,สงชองั่วโมงมันยังไม่ถอนตัวและการนี้การาทรงอารมณ์ดีของจิตในด้านสมถะภาวนาก็จงอย่าถือว่ามันจะดีเสมอไป บางวันก็ดีบา้บางบางวันก็เลวบ้างนี่เป็นของธรรมดานี่เป็นว่าในเรื่องของอนาปานบับในด้านสมถะภาวนาก็ไม่มีอะไรมากนี่ท่านแนะนำไม่ถึงเท่านี้ก็อธิบายมันก็พอจะเข้าใจก็ขอให้ตั้งใจฝึกกันให้ได้่อแล้วกันนี้มาในตอนท้าย ท่านควบวิปัสนาญาณไม่ด้วยเมื่อเราทรองอารมณ์ในด้านอนาปารสติกมาฐานพอมีจิตสบายตามสมควรคือมีสภาวะทรงอยู่ในบางเราก็ม,มาพิจารณาในด้านวิปาาัสนาญาณให้กล่าว,ว่าพิสุขหลายย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเป็นภายในบ้าง ย่อมพิจารณาให้กายในกายเป็นภายนอกบ้างี่หมายความพิจารณากายเราเองบ้างพิจารณากายบุคคลอื่นบ้างย่อมพิจารณาให้กายในกายทั้งภายในและภายนอกคือพิจารณากายเราด้วยพิจารณากายบุคคลอื่นด้วยเปรียบเทียบกันน้อมเข้ามาว่ามันมีสภาพเหมือนกัน ให้กล่าวว่าย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นบ้างว่าตามธรรมดาร่างกายของคนเราแระสัตว์มันก็มีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นนี่เป็นเรื่องธรรมดาของร่างกายถ้าต่อไปจะบอกว่าย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้าง นี่ให้เราใช้ปัญญาหาความเป็นจริงว่าร่างกายนี่มันมีสภาพไม่ทรงตัวมันมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปถ้าดูร่างกายของเราไม่ถนัดก็ดูร่างกายชาบ้านที่เ,เกิดก่อนเราห <c oughs> <c oughs> รือว่าเกิดพร้อมเราหรือว่าเกิดทีหลังเรา <c oughs> ว่าร่างกายมันมีการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างหลังจากความเป็นเด็กเล็กมันก็มาเป็นเด็กใหญ่จากเด็กใหญ่ก็มาเป็นหนุ่มเป็นสาวจากเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็มาเป็นคุณแก่นี่มันเป็นธรรมดาร่างกายมันเสื่อมไปเป็นปกติอย่างนี้เป็นของธรรมดา ที่ถือว่าให้ถือว่าเป็นธรรมดาก็หมายความว่าไม่มย,ยึดมั่นเหมือนว่าเราจะต้องเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลาเราจะต้องเป็นนมเป็นสายอยู่ตลอดเวลาถ้าว่าอย่างนั้นมันจะต้องเดินก็ไปหาความเสื่อมหาความสลายตัวเป็นปกติแล้วกล่าวต่อไปว่าย่อมพิจารณาเห็นเป็นธรรมดาว่า คือมันมีทั้งความเกิดขึ้นแล้วก็มีทั้งความเสื่อมไปภายในกายนี้บ้างหรือว่ามีสติเรียกว่าหรือว่ามีสติว่ากายนี้มีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแค่เธอเพียงแต่สักแต่ว่ารู้อยู่อันนี้หมายความว่าอการที่มีร่างกายเนี่ยจะเป็นกายเราก็ดีกายเขาก็ดี <c oughs> เป็นกายที่บุคคลเรื่องที่กันคือกายเราผู้เป็นสามีกายเขาที่เป็นพัญญาในกายเราผู้เป็นพัญญากายเขาซึ่งเป็นสามีกายของเขาที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายเป็นลูกเป็นหลานเป็นเลนเป็นเป็นเพื่อนทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหมดมีสภาพเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความเสื่อมไปเป็นปกติ แล้วท่านแนะนำว่าเธอจงยาวจิตเข้าไปติดในกายนั้นให้พิจารณาว่าไอ้ร่างกายทั้งหลายเหล่านี้มันมีอยู่จะเกิดขึ้นเฉพาะหน้าเราที่เรามองเห็นอยู่ก็สักแต่ว่าเห็นเท่านั้นถือว่าอจิตยาวจิตใจเข้าไปผูกไปพันมันอย่าไปยึดถือว่ามันจะเป็นเราจริงเป็นข้อเราจริง าเราจะต้องอยู่กับมันมันจะต้องอยู่กับเราตลอดกาลตลอดสมัยท่านว่าอย่างนี้นะจำมาเห็นดีว่าเราจะต้องไม่ยึดถือว่าร่างกายนี้มันเป็นเราเป็นของเราอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยเรามีความรู้สึกว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันก็เสื่อมไปในที่สุดเราจะไม่เอาจิตไปคิดว่าเราจะอยู่กับมัน เราจะมีความรู้สึกว่าไอ้ร่างกายประเภทนี้มันก็สักเพียงแค่มีขึ้นมาเท่านั้นแล้วไม่ช้ามันก็ต้องสลายตัวไปท้าว่ายังไงต่อไปท่านบอกว่าเพียงแต่สด่ว่าร่างกายเป็นที่อาศัยเป็นที่ระลึกย่อมไม่ติดจยูด้วย ให้มีความรู้สึกว่าร่างกายเนี่ยเป็นที่อาศัยของจิตชั่วคราวเท่านั้นเราจะไม่ติดอยู่ในมันตลอดการตลอดสมัยเป็นวางภาระในร่างกายเสียนี่เป็นนี่เป็นสกายติสกายิตินะตัวนี้นะตัวตัดความเข้าถึงความเป็นละหันจะเร่งกล่าวแต่ว่าย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกนี้ด้วย นี่หมายความว่าในเมื่อเราไม่ยึดถือร่างกายว่าเป็นเราเป็นของเราแล้วของในโลกนี้ทั้งหมดไม่ว่าอะไรทั้งหมดจะเป็นเสี่งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตามเราก็ไม่ถือว่าอะไรมันเป็นเราเป็นของเราทั้งหมดั้งว่าทุกเสียงทุกอย่างที่ถือว่าเป็นทรัพย์เป็นสิ่งของเราเราจะมีสิทธิใช้มีสิทธิบังคับมี อำนาจเป็นยาของมันก็เฉพาะขณะที่เรามีชีวิตอยู่เท่านั้นในเมื่อเราตายไปแล้วเราก็หมดสิทธิที่จะต้องใช้มันป็นกล่าวปว่าดูก่อนพิสุทังหลายพิสุย่อมพิจารณาให้กายในกายเนียงเมียงอย่างนี้ผมก็ขอแถมอีนิดว่าหากว่าท่านหลายพิจารณาอยู่ทั้งหลายอย่างนี้ไปเรื่อยๆ คำว่าเล่งเลืล่องขามหมายความเป็นปกติไม่ขาดสายจิตใจของเราก็จะหมดจากความรู้สึกที่ติดอยู่ในความโลภที่ติดอยู่ในความรักติดอยู่ในความโกรธติดอยู่ในความหลงเพราะว่าไอ้สิ่งที่เราโลภมันก็เป็นวัตถุของโลกที่เรารักมันก็เป็นวัตถุของโลก ที่เราก็โกรธก็เนื่องจากวัตถุของโลกซึ่งมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราที่เราหลงก็มันเป็นวัตถุของโลกในเมื่อวัตถุทั้งหลายซึ่งมีร่างกายเราก็ดีร่างกายเขาคนอื่นก็ดีถ้าวัตถุทั้งหลายอย่างอื่นก็ดีซึ่งเราไม่ติดมันเสร็จแล้วความโลภมันก็หมดไปความรักมันก็หมดไปความโกรธมันก็หมดไปความหลงมันก็หมดไป นี่เป็นอ,นอมัสองสมเด็จพรจอมไตรบรมิสาเสนาสมมาสมุทัเจ้าทรงสอนหนานาปานุสติกรรมฐานอย่างเดียวขึ้นต้นด้วยสมถะแล้วก็จบด้วยอำนาจวิปัสนาญาณถ้าบรรดาทุกท่านใช้กำลังจิตยอย่างนี้ได้ก็สนแสดงว่าจะเลยเป็นแค่อนาปานุสติกรรมฐานอย่างเดียวก็เป็นอารหันต์ได้ เราบรรดาพายุขาวจรทั้งหลายเวลาที่จะคุยกันแนะนำกันก็หมดเสร็จแล้วต่อที่นี้ไปก็บรรดาสาวกขององสมเด็จพระบัทธีแก้วจงตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันยืนก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้นัน่งก็ได้ตามอัติยาใยจงพิจารณาไปตามระธมคำสั่งสอนขออองสมเด็จพระชินาวรบรมศาสดา จะเป็นไปตามแนวของพระรวัตหรือว่าตามแนวนมมาามมันแนวมหาสิบฐานสูตรที่กล่าวมาในอานาปานนัแบบก็ได้เป็นไปตามความประสงค์จนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นสมควร